บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอน
ก็เวลาเพิ่น
นอนบ่ได้ <laughs> นอนบ่ได้เนาะ
นอนบ่ได้เดะ
นอน
พอดีเชือบเชือบไปปึ๊บ
<laughs> นอนบ่ได้ นอนบ่ได้บ่
พ่อก็สิจุกขึ้นมาเจ็บเด้ทรมานเด้
อืมอืม <laughs> เจ็บบ่เนาะ <laughs>
คลินิกเนาะเมื่อวานนี่แล้วเลายังเป็นอาการเจ็บคือเก่าบ่
เจ็บคือเก่า
อืม
อ๋อ เวลาเราเจ็บอ่อนๆแอดๆช่วงจิตเราตกอ่าแบบเราบ่แข็งแรงเนาะ
แม่บ่แข็งแรง
แม่น
มันก็จะมักมีแนวตัวนี้
บ่ให้เทื่อเทื่อเที่ยเด้อเพิ่นให้ตั้งสติเพิ่นบอกที่แล้ว
มาแกมนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นส่องกล้องไปเนาะและทางสาวมุกดาก็ได้เข้าไปเบิ่งคือกันตัวนี้เนาะ ไอ้คล้ายๆว่าทางหมอเพิ่นบอกมานี่ก็ ลำไส้เป็นแผลเนาะอักเสบเนาะ
แม่นแม่น
เกี่ยวกับลำไส้นำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลำไส้นี่ก็อักเสบ เนาะ อันนี้ค่ะเพิ่นว่าเป็นนิ่วเนาะ
นิ้วข้างหลัง
นี่นี่
นิ่วนิ่วมักไขลังแม่นบ่
แม่น
ทางเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นทางกระเพาะเป็นแผลนำลำไส้อักเสบนำแล้วก็ เป็นนิ่ว โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะพบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ช่วงบรรยากาศอ่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะเพราะว่ามื้อคืนนี้ฝนตกแรงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางพ่อเนาะก็คือเมื่อวานนี่แหละทางสาวมุกดาได้เผยแพร่คลิปลงไปเนาะเพราะว่าไอ้ทางเพิ่นนี่ก็ พาเพิ่นไปหาหมอเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ ทางสาวมุกดาก็บ่ได้ลงมาหลังจากที่ว่าเพิ่นไอ้ มาแต่หาหมอเพราะว่าหนึ่งก็ เพื่อนก็อยู่ไกลแน่ก็บ่อยากมากลางค่ำกลางคืนเนาะก็เลยมาเบิ่งตอนเช้าเอา ก็ได้แต่โทรถามข่าวเพิ่นเมื่อคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเก่าว่าซั่นเนาะยังเจ็บคือเก่าทางสาวมุกดาก็ตอนนี้ก็ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ก็ยังคิดอยู่ตอนนี้เนาะก็จักสิเอาแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหาหื้นหาหมอก็หลายบ่อนอยู่บ่อนไปแล้วตามคลินิกตามโรงหมอเราก็เนาะแล้วก็อาการพ่อก็ยังคือเก่า ตอนนี้ก็เลยมาเบิ่งแล้วก็สิปรึกษา กับอ่าญาติพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ผู้คนก็มาหลายพ่อแม่พี่น้องก็มาเยี่ยมมาเบิ่ง อาการของพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้สาวมุกดาแหน่เด้อเนาะโดยเอ้าก่อนอื่นก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมบรรยากาศข้างในเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรือนของสาวมุกดาเองเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นเรือนแต่พ่อแต่แม่พู้นแหละเพราะว่าทางสาวมุกดานี่ก็ ตั้งแต่ไอ้ ไปอยู่กับบ่าวทาเนาะแล้วก็ทางสาวมุกดาก็บ่ได้อยู่แล้วเรือนหลังนี้เนาะก็มีแต่น้องนุ่งอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทางสาวมุกดาก็บ่ได้อยู่ก็ประมาณวังเก้าปีสิบปีแล้วเนาะเรือนหลังนี้ก็มีแต่สองเฒ่าเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งไปชมอาการทางพ่อเพิ่นก่อนโดยโอ้อาตัวญาติพี่น้องก็ป้ามาเยี่ยมมาหาหลายคู่หลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อบ่สุขุสุคน <laughs> เด้อทางว่าหันหลังใส่คักแท้ <laughs> โดยก็มาเยี่ยมมาหากันหลายคู่หลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะญาติพี่น้องโอ้ทางพ่อเพิ่นก็นอน
เออนอนหลับ
โอ้
นอนพักผ่อนเลยนอนเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสิไอ้มาถามทางแม่ใช่อ้ายไปทางใดได้ไหมเอออืมพอเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ลงมาเป็นจั่งใดอาการพออ้ายเห็นแต่โทรมาเมื่อคืนนี้อะนิบไมค์ด้วยเดี๋ยวไอ้เว้าในอันนี้
เออน้ำขางมันแหละ
เราไข้แน่แล้วบ่เป็นได้พอเอ้ยไข้แน่แล้วบ่ก็นอน <laughs> นอนแล้วคือสิ
นอนแหละ นอนได้เมื่อยบ่ได้นอนแล้ว
นอนเนาะ
บ่ได้นอนหลายมื้อเลย
ให้ให้เลานอนโลดอืม
นอนได้นอนได้
คืนนี้ก็บ่อั่นทางสาวมุกดาก็บ่ได้ลงมาเนาะก็ได้แต่โทรมาถามทางแม่แล้วก็ทางอ้ายก็มีแต่ทางอ้ายเนาะมาเฝ้าพ่อเบิดคืนเลยบ่เมื่อคืนนี้
แม่นเบิดคืนเลย
<laughs>
เมื่อคืนน่ะบ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอน
ก็เวลาเพิ่น
นอนบ่ได้เนาะ
นอนบ่ได้เด้พอดีเชือบเชือบไปปึ๊บ
บ่ได้นอนสิ
นอนบ่ได้หรอก
พ่อก็สิจุกขึ้นมาเจ็บเด้ทรมานเด้
อืม
เพราะว่าเพิ่น
หลังหลังจากที่ว่ามาแต่ไอ้คลินิกเนาะเมื่อวานนี้แล้วเลายังเป็นอาการเจ็บคือเก่าบ่
เจ็บบ่เนาะ
เจ็บคือเก่า
อืม
อ๋อแล้วแล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้ไอ้ไปนำหมอเพิ่นมาซักยาระงับไว้บ่
โอ้ย เฮงเตะเนาะเฮ้ยเนาะ เฮากินเฮงแน่
ซักไปนำไปนำหมอ
ซักกับลงข้าวเดียวแหละ
เพิ่นมาซักยาระงับเมี้ยนอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ก็เป็นคือเก่าอีก
อ
เก่าคือเดิมอีก
ืม
แบบบ่รู้ว่าบ่จักเซาบ่จักหายเลยแหละบ่จักความเฮ็ด
เจ็บเลยสิ
เจ็บแล้วคดเข่าคือเมื่อวานนี้เลยบ่
โคตรเก่ากองก้นกองไปทางแล้วทำมาปีได้หลายท่าโพดแล้ว
แม่น นอนก็นอนบ่ได้นั่งก็นั่งบ่ได้
นอนมาได้นั่งมาได้
โอ
อืม
้
บีบบ่ได้ป้าเลย
มีแต่ค้างโอยๆๆอยู่แหละ
อืม
อืม
อืมแม่นอืม
แล้วอั่นเฮ็ดแนวใดบัดนี้แล้วไปไปปัวหมอซิบัดนี้แล้วเพิ่นเซาเองบ่หรือจั่งใด
บ่ได้เศร้าเลยไปมานี่เลยพาไปเป่าบัดนี้พาไปเป่าพางไปนี่ได้เนาะไปตักคนเห็ด
อันไปเป่านี่คือไปปัวทางหมอธรรมบ่
โดย
โอ้
ไปเพิ่นว่าลานหลายแนวเพิ่นว่าเป่าเมียเพิ่นแน่เพิ่นว่าสิแล้ว
โอ้
เมียอยากได้ไปนำเพิ่นว่า
เอ้าคือสร้างว่าแท้สิมาไปนำหยังอยู่คนละโลกคนละแดนเลยเนาะ
เพิ่นว่าสิแล้ว อืม อืมเพิ่นว่าสิแล้ว
ไปคนละบ่อนแล้วก็ไปหาใหม่แล้วติ
<laughs> เออ
เออสิว่ามา
เออ
บ่
อืม
เอา
ได้ไปนำไปหยังแล้วก็
ไปหามาเอาอยู่
อืม
คนบ้านคนเมืองเลย
มีแต่ห้องขอนำเพิ่นแหล้วเพิ่นน่ะแล้วก็ไปหาผู้ใหญ่เพิ่นบัดนี้หา
เออ
ทำผู้ใหญ่เพิ่นน่ะผู้นี้น่ะเพิ่นเอาบ่ได้ไปเป่าผู้นี้น่ะเพิ่นบอกให้ไป
อืม
ผู้ใหญ่อาจารย์ใหญ่เพิ่นผู้
แบบอาจารย์ใหญ่แบบว่าผู้ที่ว่าเพิ่นเป็นอาจารย์หมอธรรมน่ะบ่
อืม อาจารย์นั่นผู้ผู้ใหญ่ผู้เพิ่นตั้งผู้ใหญ่แล้ว
โอ้ แล้วไปหาพุ่นแล้วเพิ่นเป่าให้อีกบ่
เพิ่นเป่า
แล้วเพิ่นว่าแนวใดอีกบัดนี้
เป่าเลยเพิ่นว่า เพิ่นจับจอกก็ให้อึกแล้ว จอกขึ้นนะ
อืม
เวลาให้เฮ็ดสร้างเพิ่นว่าอันเฒ่าแห้งนี่สิให้เพิ่นน่ะ
อีพ่อนี่บ่ให้นะโอ
เพิ่นนี่ให้นะให้สิอื้อๆทั้งเห่าทั้งสังเลย
้
เออ
เออๆ
ว่าว่าว่าคือสินอนแล้ว
เออ
เจเลย
อืม
อืม
บ่ย่านบ่ย่านเพิ่นน่ะอัน
อืม
พ่อเป่าให้เพิ่นน่ะ
อืม
เป่าสามบาทสิบบาทก็เซาให้
อืมแล้วเพิ่นว่าเป็นหยังอะนะ
ว่าแต่ว่าหยังได้เพิ่นน่ะ พะเนี่ยทางอื่นพุ่นแหล้วเนาะเพิ่นน่ะพะเนี่ยทางอื่นเพิ่นบ่เว้าเพิ่นยังบ่บอก
โอ้ บ่อันแมงอันนั้นบ่หรือจั่งใด
อืม เออว่านั่นแหละเพิ่นน่ะพะเนี่ยทั้งปวงเพิ่นว่าซี่แหละ
อืม มัน
อืมเพิ่นบ่เว้าแจ้งแน่เนาะ
สิเว้าแล้วก็ ไอ้จักสิว่าจั่งใดไอ้ตามบ้านนอกคอกนาเราเนาะแต่ว่า
ก็สิได้จักได้เพิ่นว่า อืมนอกของนาเฮา
บางคนเพิ่นก็ บ่เชื่อเนาะเรื่องนี้แต่ว่าทางบ้านนอกคอกนาเรานี่ก็ยังถืออยู่กับคนใน
อืมแม่นแล้ว เฮาบัดนับถือเนาะ อืมอืม
คันเว้าภาษาบ้านบ้านเราก็ปอบเนาะ
แม่น
อืม
อ่า
แม่น
ปอบพ่อแม่พี่น้องแบบ
อืม
ทางตาบ่เห็นแหละเพราะว่ากับคล้ายๆแบบ
ตาบ่เห็น
เวลาเราเจ็บอ่อนๆแอดๆช่วงจิตเราตกอ่าแบบเราบ่แข็งแรงเนาะ
แม่บ่แข็งแรง
แม่น
มันก็จะมักมีแนวตัวนี้
บ่ให้ทะเลอะเทอะเที่ยเด้อเพิ่นว่าตั้งสติเพิ่นบอกใช่แล้ว
มาแกมนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มันก็เลยแกมกับพยาธินำมันก็เลยเป็นแบบ
อืมเกมก็ไปญาติเสื้อแซงเขา
โอ้ แต่ว่ามื้อวานนี้ก็ ไปหาหมอมาแล้วก็
มันสิแม่น
ก็ผลตรวจก็มีมีหลายอย่างอยู่เนาะเดะนี่นี่ใช้ผลตรวจเด้ไอ้มื้อวานนี้อันแผ่นนั้นน่ะแหม
มันตรวจจักสิ
เอามาเลย
อา
ได้โอ้โห
<coughs>
เดี๋ยวให้อ้ายไอ้อธิบายเนาะเมื่อวานนี้ไอ้ที่เราไปหาหมอเนาะ
ถึงได้ ถึงได้
ใส่ลายมันชั่วเลยอัน
อา
สันดังนะ
มันดังบ่เลย
เพราะว่า เพิ่นจะเอ็กโกตรวจเลือด ส่องกล้องเนาะเมื่อวานนี้ ก็
อืม
อาการพ่อนี่ก็
เด้ดันใส่ดันสั่ง
เป็นหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอามาพี่เบิ่ง
นี่ตัวนี้
เออ
ไอ้อันนี้ก็คือตัวที่ว่าเพิ่นส่องกล้องไว้เนาะและทางสาวมุกดาก็ได้เข้าไปเบิ่งคือกันตัวนี้เนาะ ไอ้คล้ายๆว่าทางหมอเพิ่นบอกมานี่ก็ ลำไส้เป็นแผลเนาะอักเสบเนาะ
แม่นแม่น
เกี่ยวกับลำไส้นำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลำไส้นี่ก็อักเสบ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ เอกซเรย์ เพิ่นเอ็กโกเบิ่งบ่เอกซเรย์เนาะแบบนี้เนาะ
เออเอ็กซเรย์
แผ่นแบบนี้หั้นต้องแม่นเอกซเรย์เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าบ่ได้ฮ้อนแล้ว
อันนี้ค่ะเพิ่นว่าเป็นนิ่วเนาะ
นิ้วขันหลัง
นี่
นิ่วนิ่วหมากไขลังแม่นบ่
แม่น
โอ้เป็นนิ่วหมากไขลัง
ครับ มันยังบ่ใหญ่เพิ่น
แต่ว่าเพิ่นว่ามันยังบ่ทันใหญ่ปานใดหาก็ได้แต่หกมิลเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็วางยามาให้
อืม เออหมอว่าช่วงสิขาดแล้ว
และก็เป็นกับไอ้ กระเพาะเป็นแผลนำเนาะ
เออ
ก็ถือว่าสามอย่างเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นทั้งกระเพาะเป็นแผลนำลำไส้อักเสบนำแล้วก็ เป็นนิ่ว หมากไขลังเนาะ
เลย
อืมก็ถือว่าสามอย่างเป็น
สามอย่างรวมกัน
<laughs>
แล้วมันจะเจ็บนะ
เออ
ปึกเด้
บัดนี้เพิ่นก็อธิบายนำเนาะแบบว่าลำไส้อักเสบเพิ่นว่าคล้ายๆคือเสือกมันพันกันเพิ่นว่าซี้ช่วงเวลาเสือกพันกันแหละหรือว่าไส้มันบิด และเพิ่นสิมีอาการเจ็บและคดเข้าซี้นะเน่งติงบ่ได้เลยจั่งซี้นะเพิ่นว่า แต่คันคือว่าแบบไส้กลับมาปกติก็พ่อนี่คือคนบ่ได้เป็นหยังเลยเพิ่นว่าซี้
แม่นแน่
อืม แต่ว่ามันก็แกมกับไอ้ แมงอันนี้นำเนาะแต่ว่าเราก็ เชื่อหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็บ่แม่นว่าเชื่อแน่บ่แน่ก็เชื่อเนาะเพราะว่าไอ้
ไปก็บ่ฮู้เนาะ
คือบ้านเรานี่ตามบ้านนอกคอกนาเราก็เคยเห็น
ไปที่ไปตรง
บ่
อยู่แล้วเนาะ โดย
อืม
ไปนี่แหละนอน
ไปมาอืม
เออ แล้วพาเพิ่นไปเป่าในช่วงเวลาใดซั้นไปเป่าอันที่ว่าพังไป
เช้านี่แหละ
ไปตอนเช้าบ่
เช้ามาช่วงหก
ช่วงคืนนี้หั้นบ่ได้นอนเบิดคืนเลยบ่
บ่ให้นอนไปคืนคืนนี่
บ่ได้นอน
โอ
หากันมื้อก่อนก็ไปเป่าแล้วหั่น
้
ทันได้ไปอีก ว่าสิไปอยู่
อืม
ไปเป่า
เราจะไปเองแล้วว่านี่ก็ได้
โอ
พาไปแน่ว่าก็พาไปเนอกพวงว่านี่
้
อืม
แล้วบัดนี้หั้นหลังจากที่ไปเป่ามาอาการพ่อก็ดีขึ้นเนาะโอ้นั่งเว้านั่งหยังได้
ก็สิบ่เจ็บ ก็สิบ่เจ็บปานใดก็ไคกว่า
โอ
ไคกว่าเก่าอยู่
มันยาน้นะ
เออๆก็
เพิ่น
ไอ้ปัวทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ไสยศาสตร์นำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
ท่านได้ไปก็ ท่านได้ไปก็นอกเจ้าอยู่ก็
ปัวแกมกันไปเพราะว่าทางเราไปวิทยาศาสตร์นี่เพิ่นก็ว่าลำไส้อักเสบแล้วก็กระเพาะเป็นแผลแล้วก็เป็นนิ่วนำเนาะ
ผู้ไกล วันที่สี่วันที่หก
และตัดภาพมาทางหมอธรรมหมอนี่เรานี่ก็
ที่ห้า เซลอยู่ดิหาเขากำเงินมานเลย
เพิ่นก็ว่าไอ้ไอ้ตัวนี้นำเนาะทางตาบ่เห็นนำเพราะว่า
เขาหยินมาน
ตามเองงมวยนี่แหล้ว
อ่าทางเราก็
ช่วยกัน
ก็เลยตัดสินใจว่าบัดนี้หั้นสิปัวแกมกันสองทางเลยบัดนี้เนาะ
โดย
บัดนี้หั้นเพิ่นว่าสิให้ไปปัวเพิ่นจักมื้อนำเพิ่นน่ะ
สี่มื้อเพิ่นน่ะสี่มื้อได้เช้าเพิ่นน่ะ
สี่มื้อ สี่มื้อเพิ่นว่าให้เพิ่นว่าเซา โอ
เช้าเพิ่นน่ะตามเพิ่นพัดเนาะ
้ อืมแต่เราก็
แต่เพิ่นว่าว่ามื้อนี้สิมอนก็ยังมอนเด้
อืมแต่เราก็ฟังเบิ่งก่อนเนาะ
ฟังไปอืม
แต่ว่าคันคือว่า ปัวไปแล้วฟังเบิ่งอาการสองสามมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องอาการพ่อยังเป็นอยู่ก็ ก็จำใจบัดนี้ ก็สิได้ปรึกษากันสิพาไปไทยบ่หรือว่านั่นก็
ไปทางไหม
ปรึกษากันบัดนี้เนาะเพราะว่าอยู่ลาวเรานี่ก็ตามคลินิกนี่ก็
แต่ความเฮ็ดเด้เนาะอืม
เราก็ไปมาหลายๆบ่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็อาการเพิ่นก็ยังคือเก่า บัดนี้คันคือว่าเพิ่นยังเจ็บแบบนี้อยู่ก็สิได้ปรึกษากัน คันบ่มีก็กู้ยืมเนาะไปฝั่ง
อยู่ในบ้าน
แม่น
ไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ในเมืองนี่แหละ
อืม
เพราะว่ามันคันสิเว้าแล้วก็อยู่พู้นก็เป็นโรงหมอใหญ่เนาะ
โดย
อ่ามันก็สิ มันก็สิอันนั้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าดีกว่าพี่แน่เนาะ
อืม
ไปพุ่น
เพราะว่าอยู่ทางพี้เราก็ไปหลายหลายบ่อนหลายหม้องแล้วก็ยังคือเก่าเนาะ บัดนี้ก็คัน
หม้องหนึ่งสองเทื่อก็มีสามเทื่อก็มี
อ่า คันว่ายังบ่เซาก็ ทางสาวมุกดากับนี่แหละญาติพี่น้องเนาะคันบ่มีเงินมีคำก็สิได้กู้ได้ยืมกันไปปัวฝั่งไทยเพราะว่าเพียงลำพังสาวมุกดากำลังแรงนี่ก็ คือสิสู้บ่ไหวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อย แต่นี่ก็พังเบิ่งปัวทาง ไอ้ทางธรรมนำเนาะแล้วก็กินยาที่ว่าเพิ่นวางมาให้นำเนาะ
โดย ให้มันเบิดก่อน
อ่าพังเบิ่งอีกจักสองสามมื้อคันคือว่าอาการดีขึ้นก็ สิได้ไปหาหมอคืนเนาะไปหาหมอคืนก็ให้เพิ่นตรวจเบิ่งใหม่อีกว่าเป็นจั่งใดไข้แน่แล้วบ่เนาะ
แม่น
คันคือว่าบ่เซาก็สิไปทางมุกดาหารนำแล้วก็ปัวทางธรรมนำเนาะ
อืม
โดย
ปัวเพราะว่าทางเราก็
หัวไปทั้งสองอย่างแล้ว
อืมเบิดทางฝ่ายแน่เนาะ
ทางเราก็
อืม
เบิ่งบ่เห็นเนาะของอันนี้ก็
ส่องบ่เห็นไผก็ได้
ก็เชื่อหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้ายังก็งุ้มงวยไปเนาะ
อืมงงวยไปแล้ว
อื
<laughs>
เช้า
ม อืมถ้ามันเศร้าก็ดี
เออ เออเพราะว่าทาง ทางไอ้ไสยศาสตร์เราก็เชื่อทางวิทยาศาสตร์เราก็เชื่อเนาะอันนี้ทางนี้เพิ่นก็เป็นคลินิกที่ว่า ไอ้ใหญ่เนาะของเซโนเนาะ บัดนี้ก็เลยตัดสินใจว่าสิสิปัวทั้งสองทางเพราะว่าพังๆไปเนาะอย่างน้อยก็
ฟางเออ
ก็มีสองทางนี่แหละที่ว่าการรักษาเนาะอ่ามีทางธรรมแหน่ทางไอ้วิทยาศาสตร์ทางไสยศาสตร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็บ่ได้นอนเบิดคืนเลยว่าซั่นเนาะ
เออ นอนได้บ่
บ่ได้นอนหลายมื้อแล้ว
คือทางอ้ายก็บ่ได้ไปเวียกไปงานเลยมื้อนี้เนาะก็เบิ่งอาการพ่อ
บ่ได้ไป
โอ้ยหลายคืนแล้วบ่ได้นอนน่ะผู้ลุกผู้นอน
เจ็บ
หลายคืน
เจ็บแล้วก็แก้ไปชมไปย่างบ่ได้บ่
บ่หมอ
บ่ได้นอน
มันสินอนได้บ่
ห้าหกมื้อแล้ว
คือลูกเต้าก็อยู่เฮือนไผเฮือนมันว่าเนาะทั้งเฒ่านี่บัดดึกมาบัดเจ็บบัดแก้ไป
อืม อืม มันนอนแน่น่ะแมว
บัดนำลามานะบัดบ่มากลางคืนเพิ่นบ่มาเจ็บก็
ถูกคุกมันก็ยามันนอนแล้ว
เออ เราอยากแบบอยากให้เลาพักผ่อนเดะ
อืมพักผ่อนเนี่ยก็ต้องปลุกมัน
เราหาก็ได้นอนนี่จ้ะบ่
อืมถ้าพักผ่อนแล้ว
อืม
เออ
กินข้าวน้อยน้อยก็
หากันนอน
อืม
ก็อย่าเพิ่น แต่ว่าให้เพิ่นพักผ่อนนะ
อืม
เช้า
แล้วค่อยมีแรง
อืม
นี่เพิ่นให้ไปซื้อยาแก้
มานำหลัง
เข้าหุงเลยมันกิน
ปวดเม็ดเหลืองนี่เราจนให้เนาะเม็ดเหลือง
กินเอ่อ กินข้าวหุง
เอาให้แท้บ่ได้ให้ได้เราเจ็บเลย
อืม
เจ็บแฮงเลย
อืม
นอนก็นอนบ่ได้เสื้อผ้านี่แก้ออกบ่เลยออกฮ้อนออก
แล้ว
เอาห่อนรถบ่หมอ
ล้น
โอ
เจ็บบ่
ฮ้อนล้น้ ผ้าก็บ่ตุ้มอีก
มันยังอยากกุ้งมันยังอยากกลาง
ติ
มุ้งมันเหือเบิดบาดนี่
ลูกชายกลางให้
ออกฮ้อนออกล้น ให้เราโอ้ยว่าสิตายปลาลูกปลาเมียไปเด้สิเบิ่งสิได้ว่าบ่กลัว
เออ
เจ้านี่ก็บ่รอดได้มันบ่ได้
อืม
มื้อเช้านี้ก็คือกันนะมื้อเช้านี้
บ่รอดแล้วเราว่าบ่รอดมันนี่ดอกมันนี่ไหน
แล้วเราจมนะบ่
เออแล้วจมแล้วเจ็บเนาะ
เมื่อวานนี้เราก็เว้าคือกันเนาะตอนที่ไอ้สาวมุกดาพาเราไปหาหมอเนาะพ่อแม่พี่น้องก็กอดเอาเพิ่นแล้วก็
อืม อืม แต่ถ้าคอยให้ได้แต่ว่า
เพิ่นก็ว่าว่าโอ้ยคือส
วาน อืมิ
คือสิตายแล้วอิหยังซี้คือสิบ่รอดแล้วอิหยังซี้ก็ไห้กอดกันอ้อม
อืม
นั่นแล้ว
ล้อมไปสุดทางเนาะเมื่อวานนี้ก็
อืม
ให้แล้วแต่เก่าแม่นแล้วสินั่นว่าอันนี้มันเจ็บเนาะเจ็บบ่ว่าบ่วายว่า
เออ ขี่รถเราก็บ่เป็นขี่รถนะวันเราก้ม
ขี้เกียจแม่อยู่แนวกินน่ะ
เจ็บแล้วก็ให้
สิแต่งข้าวอยู่ผู้เดียวมาได้ขี้เกียจนี่บ่ได้อย่างนี้ได้ขี้เกียจได้
มันนี่ก็ข้าวโกย
แล้วมื้อเช้านี้ทางอ้าย
ได้แนวเป็นเนาะอืมเป็นว่า
อันหาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินเด้เพิ่นอันนั้นได้บ่
แต่เก่าได้มักกินนั่นกินนี่ว่าเนาะ
เพิ่นกินได้อยู่บ่
อืม
กินลายอยู่นะให้เขาเนาะ
เพิ่นกินได้อยู่
กินได้หลายอยู่แม่นบ่
เพิ่นกิน ได้
เบิดบ่เบิดบ่จ้ะ
สามสี่บ่วงนี่แหละ
บ่ได้เบิดบ่น่ะ
โอ้กินข้าวต้มติ
ชีเรากินได้เดียวมันหยำอะไรมันหยำ
อะฮะยัง
แบบบ่แซ่บ้นะกินบ่แซ่บ
โอ
เออเรากินได้เยอะเขา
น้ำปากเนาะ
อ
เจ้า
อืมแซ่บืน้ำปากปากนี่คือบ่ได้มีคือบ่ได้ใส่หยังดอกคือบ่ได้นัวได้เหนียวเป็นเนาะมันก็บ่นัวแล้วบ่คัน
ม
อืม
ร่างกาย
ว่าเป็น
ไปกิน
เราบ่อันนี้แล้วเนาะ
อืมคือได้เฮาอยู่ดีแล้ว
เนี่ยอยากกินหมูมีแต่บ้าน
สองสามบ่วงก็มีแรงแหน่เนาะ เราแบบบ่ได้กินหลายมื้อเดะ
โอ้ยแต่น้ำมันสิก็ยังมีแห้งเขา
โม่นั่นกับเขาคำอยู่ดีนะ
อืม
อ
เราอยาก
อืมกับเขา
ืม
เปล่าว่าเบิดบ่หมู
อืม
คือเบิ่งมาเกี้ยงแล้วมักกะแท้แล้วยังบ่กินมื้อนี้
ตัดผ้ามา
ที่ไว้
เอ้าคือกินได้นี่
เราหาก็นอน
อืมกินนี่แล้วมันบ่อยากมันมีแนวพาอยากเนาะมีแต่เมื่อยแล้วว่าเมื่อยว่านี่เมื่อยแล้วว่านี่ทั้งเจ็บทั้งเมื่อย บ่เลยหกมัด
อืม เราบ่เป็นหยังดอกแดดยังบ่ทันส่อง
มุ่งว่านี่แล้วยางสิว่าบ่ออกฮ้อนแล้ว
อืม เราเจ็บเนาะ
เสื้อก็พึดแล้วอืม
แน่นอน
ตุ้มบ่ได้ตุ้มฮอดผ้าคนได้มักหนาวเนาะ
แต่นี้เพื่อค่ำเพิ่นก็สิมีแรงขึ้นมาอยู่ดอก
เพราะว่า แต่ละเทื่อก็เจ็บก็ซักยาอันระงับนำเนาะ
อืม
อืม
เอ่อจั่งพออยู่
มีแต่งับ
คือไปหาหมอนี่ก็
แต่ลองแล้วว่างับบ่อยู่แล้วแล้วว่า
บ่พอสิอันนั้นพ่อแม่พี่น้องบ่บ่ค่อยบ่ค่อย
แล้วให้ไปนอนอยู่ห้องหมอแล้วว่า
อืม
เซาปานใดเนาะ
ห้องหมอก็ได้มันบ่เช่าเนาะ
อืม
อืม
ไปเพิ่นก็ข้างอุ่ยอยู่เลย
อืม
แต่ก่อนซักยาระงับก็ได้อยู่
ป้ามากเลย
สามสี่มื้อ
ไก่นะเว้ยโอ้ยดื้อ
โอ้แบบ
แต่ตอนนี้
แต่ บ่ได้มันสิเลย
ตอนนี้ซักแล้วมีแค่แต่ชั่วโมง
จักบ่ได้มีได้กินดอก
โอ้คือเอาบ่อยู่แล้ว
มันอยู่บ่ได้ บ่มันเป็นแรงเดะ
อื
แต่ก่อนนั้นพอสะเลาพอซักยาไปแล้วได้
ม
เราวันนี้
อยู่ ได้นอนอยู่
บัดนี้
พอเราก็
เงินคำเนาะพ่อแม่พี่น้องไอ้ลูกเต้าให้มาเนาะคือทั้งแม่ทั้งพ่อนี่ก็แต่ก่อนนี่คือพ่อนี่เพิ่นยังบ่เป็นหยังเพิ่นก็ยังว่าเฮ็ดเวียกได้เนาะหาเงินได้
อืมพอได้ใช้อืม
แม่น
ก็เพิ่นก็
วันนี้มันจนบ่มีพุ่นแล้วเนาะ
เอ่อบัดนี้คือพ่อก็เป็นเสาหลักอยู่แล้วกับบ้านเนาะบัดนี้คือพ่อมาเป็นซี้ก็
อืม อืม เราประเทศสั่งบ่ได้บาดนี้
เงินคำก็บ่เข้าเนาะคือลูกเต้าก็ส่งยื่นก็พอได้แต่ค่าหืดค่ายา
พอได้แต่ซักยาอืมพอได้แต่ค่ายาแล้วเนี่ย
ซักยานี่ก็รู้สึกว่าช่วงหลังมานี่ก็เอาเงินให้เท่าใดก็บ่ยังเนาะ
อืมจนมาทันพุ่นแล้วลูกเต้าให้กันจนเอาข้าวเอาน้ำไปขายน้ำ
ซัก ซักแต่ยา มื้อหนึ่งนี่ ตกเท่าใดแม่ซักยาช่วงหลังๆมาที่อาการเลาหนัก
อันค่านักในนั้นซักมือเนี่ยสองเที่ยวเท่าละเซนมือละเซนแล้วแล้ว
อืม มื้อละแสนเนาะ
วัน
อืมบัดนี้เสื้อไปซื้อยาเม็ดยาหยังกับมือเซนไปเอามากินใส่กัน
ป๊า ก็ตกอยู่มื้อละสองร้อยเนาะ
อืม
เออสองร้อยวันละสองร้อยพุ่นละ
อืม จนบ่มีเงินจนมาข้างทงให้เบิ่งนั่นแหละ
สิบมื้อก็เป็น แล้วได้ไปได้ได้
ไปเทื่อหาประทันนี่ก็ติดไว้
ได้ไปกู้ไปยืมแบบอันนั้นอยู่บ่
ติดไว้นี่นะติดไว้แล้วก็บ่มีนี่ก็ข้าวน้ำนิดหน่อยก็ให้เขาไปขายให้มาให้ไปใช้
อ๋อ
อืม
อืม
แบบว่า
คำว่าลูกก็
ทางเทื่อซอกมาหาบ่ทันหรือว่าทางลูกหมุนให้บ่ทันเนาะ
อืม หาบ่ทันเด้บ่มีผู้หาเนาะ
เออ
ลูกเต้ากับครอบครัวไผมันแหละ
ยุงในคุก <laughs> ครบหลังมือเขาจนแดงดึง
ยุงหลายเลย
ขายข้าวขายน้ำนำเนาะเยาะขายข้าวนำ
อืม เข้ากับลาย
บ่
เอ่อ
ดอก
ตายจ้ะ
คันคือว่าเงินลูกหมุนบ่ทันก็เยาะขายข้าวนำ
ที่สอบเช้าสอบนี่แหละอืมกิน
ใช้ค่าหืดค่ายาเนาะ
อืม
อืม
ใช่แล้วจังเป็นจังได้ตัวไปจากเด่นหาเพิ่นเรื่อยเนาะ
เออบัดนี้รู้สึกว่าช่วงหลังๆมานี่ก็เพิ่นมาซักยานี่ตลอดเลยเนาะยาไอ
เลย้
ระงับพยาธิโรค
บ่ได้ขาดมื้อนะเจ็บกลางคืนก็ไปกลางคืน
บัดนี้ผัดคือไปหาหมอมานี่กินยามันก็มันก็พอปานนั้นเนาะก็
แม่น
รู้สึกว่าบ่ดีพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
บ้านบ่เล่าก็บ่ทันเล่า
มื้อก่อนนั้นทางสาวมุกดาก็พาไปเนาะมื้อซืนนั้นพาไปไอ้คลินิกอันหนึ่งเนาะมากินยาแล้วก็คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ตื่นมาเมื่อวานนี้ก็
สามเทื่อแล้วรักษามันบ่พาไปก็เทื่อนึงนะ
พาไปไอ้ไปหาหมออีกเนาะเมื่อวานนี้ก็มาก็ยังยังเจ็บคือเก่า
เจ็บคือเก่ากินยาก็คือเก่า
บัดนี้ซักยาระงับก็เอาได้แต่ชั่วโมงเดียวอ๋อ
มื้อนั้นนึงก็เจ็บ
อืม
ซักบ่ตัดโปงเลย
เออ
มันงับมันงับมันบ่เฮ็ดแต่ก็เจ็บแล้ว
อืม
อืม
คันสิเว้าแล้วก็มันมันก็เริ่มดื้อกับยาแล้วเนาะพยาธิพวกเนี้ยเออ
มันนึ่งในเราเอาตะลองแกงหัว
เจ็บแบบเจ็บแบบ
อืม
แบบอยู่บ่ได้เลยนะเจ็บแบบแน่นแบบกลิ้งไปทั่วเลยแหละ
สั่งมันเจ็บมันก็เจ็บไปเบิดนั่นแหละเนาะเว้ย
อืมเจ็บไปทั่ว
เดี๋ยวเดียวไปมันก็
บ
อืมเจ็บแบบ
มุนไปเบิดแล้ว
ีใส่กันเจ็บนะมันเจ็บนะ
อืมเจ็บทั้งเจ็บทั้งหลังพร้อมทั้งหน้าพร้อมทั้งนี้พร้อมทั้งนี้
บัดนี้แหละ
ถ้าสิบีบ
พร้อมนะ
กลับ
ข้างหลังก็เจ็บ
ไปปัวนำอันนี้เพิ่นก็อันนี้แกมนำและคล้ายๆว่าช่วงที่ว่าร่างกายเราบ่แข็งแรงเพิ่นก็มาบิดมา
แถมนำ มาบ่แข็งแรงเด้
อืม
มาบิดมานั่นเนาะ
เพิ่นว่าให้อ่อนแอเด้อเฮ็ดนั่นแหน่ตะลองเอ้ยตั้งสติได้เพิ่นว่า
อืม เพราะว่า สังเกตเบิ่งนั่นคือตามบ้านเมืองเราเนาะตามที่ว่าสังเกตที่ผ่านมาหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
อืม อาจสิแม่นอยู่มันเจ็บกับเขาเพิ่นเด้อืม
คันคนใดที่แบบว่าเจ็บอ่อนๆแอดๆหรือว่าร่างกายที่ว่าเราบ่แข็งแรงนี่ก็มันมันสิมักมีแนวมาแกมอยู่แล้วเนาะ
เจ็บกับพ่อมันก็ใครอยู่เนาะอืม อืม อืม
แต่ว่าคันคือทางอ้ายผู้บางคนเพิ่นก็บ่เชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องทางตาบ่เห็นแต่ว่าคือทางบ้านเมืองเรานี่ตามบ้านนอกคอกนาเรานี่ผัดยังเชื่อเรื่องหมู่นี้อยู่เพราะว่าเราก็อยู่ตามบ้านนอกคอกนาเราก็เคยรู้เคยเห็นเนาะเออ
อืม อันมันเช้าเฮามันนับถือเนาะอืม อืม หลายอยู่แล้วเว้ากันอยู่ เว้ากันอยู่กับลูกมื้อนั้นก็บัดนะพวงไปทางใหม่นะว่าไปทำพุ่นแหละว่า
บัดนี้
เป็นพุ่มเป็นพุ่มเขาเว้ากันอยู่มื้อน่ะเฮามามื้อืน่ะบัดแล้ว
อืม อ ม
บัดนี้ พาเราไปนี่ให้แม่พูนไปเพิ่นก็เว้าอยู่
อืม อืม
อืมเว้าแล้ว
บัดนี้ก็ อั่น พยายามเนาะ ไอ้ คือทางพ่อนี่เพิ่นก็เป็นนิ่วนำ คือแต่ก่อนน่ะกินน้ำสร้างบ่
แม่น
น้ำสั่งแล้วน้ำสั่ง
แต่ก่อนผมกินน้ำสร้าง
แม่น้ำ เขาชื่อน้ำสโนน้ำมันนี่น้ำแดงบ้านพี่นี่แหละ
บัดนี้ก็คือไอ้
อืม
บ่ให้เพิ่นกินเนาะ คันคือว่าลงมาบัดนี้ก็สิได้ซื้อน้ำเป็นแพ็กมาให้ เพราะว่าเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นนิ่วแหละ เรา เราไปกินน้ำสร้างแล้วมัน
กินน้ำขุ่นเนาะ
มันสิอันตรายอยู่แล้วเกี่ยวกับนิ่วเนาะ
แม่นนะ
เออ ก็พยายามให้เพิ่นกินน้ำไอ้ตัว อั่น อนามัยน่ะ ตัวที่เพิ่นฆ่าเชื้อที่ว่าเพิ่นกลั่นกรองน่ะสิดีกว่า เพราะว่าไอ้น้ำสร้างนี่เดี๋ยวนี้หั้นมันบ่คือแต่กี้เนาะ
แม่นแหละ
สารเคมีมันก็หลายเดี๋ยวนี้
คุยแล้ว
อืม
บาดมันเราก็คุยเลย
แม่น น้ำสร้างนี่คือไปเอาอยู่ดงพู้นบ่หรือว่าอยู่ในอันนี้เรา
นี่นาเฒ่านี่เฒ่านี่เฒ่าสมินคันนี่
อยู่ใกล้นาเราน่ะบ่ อืมเพราะว่า
ให้กินในเซลอยู่เนาะ
<laughs> คันเป็นไปได้ก็บ่อยากให้กินดอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน มันบ่คือแต่กี้เนาะ เวลาเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เกี่ยวกับปุ๋ยสารเคหมอกเคมีมันหลายหั้นนะแม่
คุยติ
เออ
แม่นอยู่
แม่นแล้ว
เออ
คุยแล้วกับมือนี่อันนี้ก็ไม่ต้องคุยนี่แล้วก็เว้าอยู่แล้วว่า
มีปุ๋ยแล้วก็มี
โอ้ยกินน้ำคุยเลยเพิ่นว่าเนาะ
ยาฉีดข้าว
อืม มันก็คือว่าแหละ บางเทื่อก็ช่วงที่มันบ่มีเนาะ ก็ได้จำเป็นหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
บัดบ่มีแล้วก็ไปเอาบัดมีก็ซื้อเอา
เออ อันที่หนักที่สุด
ยามนี้สี่แล้วหาให้ก็ได้ละหมื่นกุ้มบ่กุ้มเนาะ
บ่ซื้อซื้อเอาก็แบบว่าถ้าบ่มีแบบจริงจริงเราก็ต้องได้ต้มเนาะ
อืม อืม ฮะ ตัวสาม
ต้อง
แม่น
คนแม่นอันถูมาส่ง
ได้ต้มได้ให้มันร้อนจั่งกิน
แม่น เราเรา
เจ้าคือในหลายคนบ่เงินเจ้าคือเอาเลย
ถือเบาเอาง่ายแล้วมันบ่แม่นหยัง เวลาเรากินลงไปแล้วมัน
สามคนมันกล้ามเนาะใครมาก็กิน
มันสิแพ้สุขภาพเราเอง อ่า
จะอยากเนาะ
พูนมันเวลาเรากินแล้วมันสิบ่เป็นบาดเดียว
เออ
มันสิสะสมไปเรื่อยเรื่อย
เออนั่นแหละ
อ่า สังเกตเบิ่งเวลาเราตักขึ้นมาแล้วปะให้มันนอนแล้วมันสิมี อั่น พวก อั่น เศษอันนั้นนะ
แม่นอยู่
เออ มันสิเต็มอยู่
อืม
คันอย่างบ่ได้แท้ก็คันเรากินนี่ คันช่วงที่เราบ่มีก็ต้มเอาเนาะ ต้มเอาแล้วก็กลั่นกรองด้วยผ้าขาวแล้วก็
อืม ตะกี้นั่นเอามาม่าเขาเพราะว่ามาม่าเขาเอาน้ำมันก๊อกมาเขามันชื่อเลย
เออ อืม
ชื่ออยู่น้ำนี่น่ะไปไปเบรกอีนางไปเบรกมาเรื่อยๆเนาะ
อืม เออ
เดี๋ยวมามันนอนอยู่มันใส่ไปกินเลย
เออ อ้าวบัดนี้หั้นอย่าเด้อ
นั่นแหละ
บัดนี้เด้อ บ่กินเด้อบัดนี้
กินเลยบัดนี้ฮะ
มัน มันสิแพ้สุขภาพเนาะ
อืม
บัดนี้คือทางช่วงพ่อบ่สบายซี้มันสิอันนั้น
อืม
มันสิหนัก เดี๋ยวมันสิเป็นหลายทางสะสมเข้ากันแล้วแฮ่งแย่กว่าเก่า
แม่นแล้ว
เออ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นทางนิ่วเพิ่นก็ หมอเพิ่นว่ายังบ่ทันใหญ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากะได้หกมิลเนาะ เมื่อวานนี้เนาะเพิ่นว่าหากะได้หกมิล
โดยแม่น
เพิ่นว่าคันว่ากินยากินหยังก็มันก็คือสิดีขึ้นแหละเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันใหญ่เพิ่นน่ะ
มันสิละลายออกเนาะ
อันหนักสุดนี่ก็เพิ่นเป็นห่วงลำไส้
อืม
ลำไส้อักเสบเพิ่นว่าเนาะ
สีมันลงคนละแบบเลย
พอเบิ่งเมื่อวานนี้ก็ไอ้เวลาเพิ่นเอากล้อง
กินยามันก็เศร้าเลยเอา
อืม
เข้าไปก็มันมีบางจุดที่ว่ามีเลือด
อืม
แต่มันแดงๆมีเลือดนะ
อืม ถ้าแต่ลองแล้วมาว่านี่นะว่าลำใส่วิทย์ที่หลายคนอยู่แล้วว่าคำบ่ปะโตเราบ่ได้เศร้าเรา
เพราะว่า
ว่าเราแล้วเราจังไห้ว่านี่แหละเออ
นั่นแหละ
บ่ปานาบิด
อยากปาดได้
อ่า
บิดเนี่ยถ้าปาด
เออเราย่านมานี่น่ะ
ปาดหน้าต่อน่ะมันเป็นมันบิดแล้วมันเป็นลำไส้ตัน
โอ้เราสิได้ปาดได้โตวันนี้ก็ตายเลยแล้วเราว่าสิได้ปาดเรา
มันเป็นบิดเป็นลำไส้ตันตัวนั้นน่ะแต่ตัวนี้ลำไส้บ่ได้ตันอาศัยว่ามันบิดมันบิดมันเกี่ยวมัน
คือ
มันวิ
จุก
เอ่อ
มันเกี่ยวกับมันมันเป็นบาทเด้ก็ตัดตัวบาทเนี่ยโตเรา
ซื่อ
คือพ่อนี่ก็แต่ก่อนนี่ก็เคยผ่าตัดมา
บอกอืม หลายคนอยู่โตเราว่า อืม
แต่ก่อนผ่าตัดบ่แม่นผ่าตัดเรื่องลำไส้นี่บ่
อืม
ตอนนั้น
แต่
ตั้งสั่งใส่ติ้งบ่ตะกี้น่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อน
บ่แม่นบ่แม่นไส้ติ่ง
แต่ก่อนหันไหนใส่ติ้งกันแล้ว
นั้นกระเพาะกระเพาะหัวพุง
เออกระเพาะหัวเนาะ
กระเพาะเนาะเออแม่น
โดยกระเพาะหัว
กระเพาะหัวเราเคยเป็น
ๆบัดนี้ผัด มาเป็นไอ้กระเพาะเป็นแผลอีกไอ้
อืม
แม่น
แล้วก็ลำไส้อักเสบอีกเนาะเป็นนิ่ว
อืม อะไรเราจังว่าเราให้ว่านี่ตายแล้วเราว่า
หมากไข่รัง มันโลดแกมเข้ากันเบิดเลยแบบไอ้ไปเบิ่งทางวิทยาศาสตร์เพิ่นก็เป็นเป็นไอ้นี่นำแล้วก็ไปเบิ่งทางหมอธรรมเพิ่นก็ว่า
อืม อืม
ทางตาบ่เห็นแกมนำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยบัดนี้หาสิปัวแบบควบคู่กันไปเนาะแล้วก็พังเบิ่งปัวทางหมอธรรมนำแล้วก็กินยาตัวนี้ไปนำกันคือว่า
อืม อืม
สองสามมื้ออาการยังบ่ดีขึ้นก็พู้นแหละบัดนี้ ปรึกษากันไปมุกดาหารบ่อนใหญ่เนาะอยู่ฝั่งไทย
เออ นะ
ไปให้มันสุดเนาะ
อืมแบบมันชุดไหม
เออ เรื่องเงินเรื่องคำก็เอาชีวิตคนไว้ก่อนเนาะมันบ่มีก็ซอกมาหายืมเอา
อืม อืม อยู่บ้านอยู่เมืองแหละ
อา เพราะว่าพี่น้องก็มีกันสี่คนพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นอ้ายกก
อืม
ทางสาวมุกดาก็เป็นลูกคนที่สองเนาะแล้วก็มีน้องอีกสองคนอยู่ฝั่งไทยก็เฮ็ดงานแต่ผู้เดียวแล้วก็ไอ้ผู้ชายนั่นก็ตกงานช่วงนี้เนาะ
แม่น
ตกงานก็เงินค้ำก็เพิ่นก็
พอได้นะขาดคืนพอได้ซื้อกับข้าว
เออ
อืม
ส่งอยู่ก็แบบ
อืม
โดนๆจะส่งเทื่อหนึ่งเนาะแล้วก็พอได้ได้กุ้มปะเพิ่นว่าเพิ่นก็ตกงานช่วงนี้
อืม อืม มีปากยังอยากกุ้มครับ
ก็พอได้แต่อาศัยไอ้นำน้องนำพอได้มาเหมือดกันเนาะพอได้ช่วยกันแบบตามหาหืดหาหมอนำบ้านเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม คืนนี้ก็โทรมาอยู่ให้เรากันนี่
เออ
เป็นได้แม่เจ็บไปได้อุ้ยเฮ็ดได้ดีนี่ใจเด้
อืม
เจ็บบ่ว่าบ่ไหวพุ่น
ทางนั้นก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดงานคือกันเนาะรู้ว่าพ่อเป็นไอ้
อืมเลยไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ม่วนนะเขาก็ได้
แบบนี้ อย่าว่าทางพู้นเนาะทางนี้ก็
อืม
บ่มีกำลังใจเฮ็ดงานคือกันไปไปไสก็บ่ม่วนเนาะ
เฮาก็บ่ได้กินข้าวเลยวาน ตอนเช้าก็บ่ได้กินเลย ยกผู้เป็นก็เป็นเนาะข้างอื่นสิไปกินแบบได้นะ
เออ อ้าวจั่งใดก็อย่าเนาะก็มีแต่ว่าไอ้เพิ่นท้วง
เอามานอนสวดๆที่กับใครแล้วเนาะ
เพิ่นทักเพิ่นท้วงแบบนี้มาก็มีแต่ว่าปัวควบคู่กันไปเนาะเพราะว่าทาง
อืม
แม่น
ไอ้
แม่นแล้ว
แม่น
ไสยศาสตร์เราก็เบิ่งบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นท้วงมาบัดนี้เราก็สิปัวทั้งสองกำสองฝ่ายบัดนี้เนาะก็ปัวควบคู่กันไป
อืม เออ
เพราะว่า
ตัวไปแล้ว
ส่วนหลายก็มีแต่สองทางนี่แหละเนาะ
อืมโดย
อ่าลองปัวควบคู่กันไปพางไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เชื่อเบิดทั้งสองทางเนาะ
อืม
อืม
ทำงอยกันแล้ว
โดยบัดนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้อัปเดตอาการพ่อเบิ่งเรื่อยๆเนาะพังเบิ่งประมาณมื้อสองสามมื้อคันอาการยังบ่ดีขึ้นก็พู้นแหละบัดนี้ก็สิได้ปรึกษาหารือกัน
อืม
ข้ามไปฝั่งไทยเนาะ
มาเลย
ตอนนี้ก็นี่แหละผู้ ผู้คนเนาะญาติพี่น้อง <laughs> บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาเยี่ยมมาเบิ่งแต่เก่าก็
อืม
แต่เก่าก็มีแต่เล็กๆน้อยๆเนาะแต่อันนี้อาการเพิ่นเป็นแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลายผู้หลายคนมาเยี่ยมมาหาเบิ่งเพราะว่าไปโรงหมอก็สองเทื่อไปเนาะ
แม่น
อืม
มื้อนี้ก็ไปมื้ออื่นก็ไปไปตลอด
มันบ่จักวันเสาร์เด้อ
เออ
ได้มาฮะ
อาโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้อ่าทางเราก็มีแต่ว่าสิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะก็มีแต่ว่าฟังเบิ่งอาการเนาะอาการทางพ่อเพิ่นคันคือว่าดีขึ้นก็สิไปต่อยานำบ้านเราแล้วก็ตรวจเบิ่งคืนเนาะคันคือว่ายังคือเก่าก็สิได้พู้นแหล้วบัดนี้ไปฝั่งไทยบัดนี้เนาะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โดย แม่น
ก็จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้ทางพ่อเลาก็นอนเนาะจ่อยผอมเบิดแล้วเลาก็ <laughs> เป็นหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะ
เมื่อยแล้วบ่ได้นอน ไม่นอนเนาะอืมอืม
โดยอาสาบัดนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอ่าสบายดีเด้
สบายด
อเบิดสุผู้
ี
สบายดี
สุคน <laughs> โดย
ไป แม่